สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 3 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อในด่านที่เท่าไหร่วะ 22 ถึง 24 นะครับ เราก็ไปเลยครับ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนไป แม่ ใช้ปืนคายังไว้อยู่เลยนะครับ นี่ครับเป็นคนชอบคาราคาซังเฮ้ยไม่ใช่ บอกมีอะไรยัดใส่ได้กูคาไปหมดไม่ใช่ คาอะไรวะเดี๋ยว ไม่ใช่ที่จอดรถแม่ ไปครับ22ไปเราก็มาเจอกันโอ้โหใคร ยัดไปใครมาวิ่งกระยองกระแยงกันเลยทีเดียว กระยองกระแยงก็หน้าสั่นกันไป เอามันมาหันข้างไม่ได้ปะเอ้า ไอทีหันทางนู้นนะได้ไอทีทางนี้ไม่มีปุ่มให้กด อะไรของมันฟะเดี๋ยว โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับด่านที่22นะครับ เราก็ไปต่อกันด่านที่เท่าไหร่วะ23เนาะ ไกลแหละไกลแล้ว รอชีวิต50วิโอเคจัดไป แม่งยิงหัวแตก อะไรมันเป็นเงาเงาวะนะ อ๋อกูรู้แหละอะไรเงาเงามาหรือเปล่าวะเนี่ย มันจะมีมาจากด้านข้างไหมเนี่ย จริงๆใช้นี้ซูมไม่ยากอีกนะยิงธรรมดา มันเงียบนานผิดสังเกต โอเคครับเราก็ไปต่อกันนะครับกับอีกด่านนะครับด่านที่24นะครับเราก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ด่านนะครับ6ด่านเราก็จะเจอบอสแล้วนะครับ8 headshot โอเคครับน่าจะปิดเกมได้เร็วนะ มั้ง ไม่ต้องรีบร้อนนะค่อยใจเย็นๆก็ยิงกระบาลครับยังไม่โดด นี่ต้องดอกนี้สะใจกว่าเยอะ ดูก่อนมาเยอะก็ จะวิ่งไปทางไหนของมึงวะเนี่ย เอ้า พี่ยิงมีกี่ตัววะเอ้าทำไมมันขึ้นว่า หรือว่ามันก็ผ่านแล้ววะเอ้าเลขมันขึ้นตามหลังเองอะเนาะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier 3 นะครับ Area ที่ 2 นะครับด่าน 21เอ้ยไม่ใช่ด่าน 22 ถึง 24 นะครับเป็นไงครับเราก็เหลือแค่ 6 ด่านนะครับ ก็จะเคลียร์หมดแล้วนะครับเราก็จะไปต่อบอสด่าน 2 กันนะครับเป็นไงครับชอบกันไหมครับถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะครับพี่ก็จะพยายาม เอาเกมอะไรที่มันน่าสนใจมาทำให้ดูกันนะครับโดยเฉพาะเกมที่มันคนเล่นกันไม่ค่อยจบเนี่ยพี่จะชอบเป็นพิเศษเลยนะ เพราะเหมือนว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายดี ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ